ครับผม สวัสดีนิสิตทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงหลัง midterm กันแล้วนะครับผม เราจะเริ่มบทแรกนะครับในหลัง midterm ด้วยบทฟังก์ชันอดิศัยนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ transcendental function นะครับ ฟังก์ชันอดิศัยคืออะไรเอ่ย ฟังก์ชันอดิศัยเนี่ยคือฟังก์ชันอะไรก็ตามที่เราไม่ได้นิยามผ่านฟังก์ชันพหุนามนะครับ ก็ฟังก์ชันพหุนามคืออะไร ถ้าแบบง่ายๆสุดๆเลยก็คืออย่าง f(x) เท่ากับ x กำลังสองอย่างเนี้ยเนาะ อันนี้คือฟังก์ชันพหุนามแน่นอนนะครับ แล้วถ้าอย่างเป็นอย่างนี้ล่ะ gx เท่ากับ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้นะครับ แล้วก็หารด้วย x ลบ 2 ยกกำลัง 3 อย่างนี้เนี่ย ถือว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันพหุนามไหม ไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการที่เอาพหุนาม 2 ตัวเนี่ยมาหารกันถูกไหม แต่เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เกิดจากการเอาพหุนามตัวบนเนี่ยกับตัวล่างมาหารกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชัน g เนี่ยก็ถือว่าเราสามารถนิยามผ่านฟังก์ชันพหุนามได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันทาง f(x) และ gx ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ฟังก์ชันอดิศัยเนาะ แล้วครูครับฟังก์ชันอะไรที่เป็นฟังก์ชันอดิศัยที่เราพอจะรู้จักนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น f(x) เท่ากับ 2 ยกกำลัง x แบบนี้ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ฟังก์ชันพหุนามนะ อันนี้คือฟังก์ชันเลขชี้กำลัง หรือที่เราติดปากกันคือฟังก์ชัน exponential นะครับ อันนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันพหุนาม หรืออย่างเป็น gx เท่ากับ sin x อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติเนาะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันพหุนามเลยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น hx เท่ากับ log ฐาน 3 ของ x แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันอดิศัยเช่นเดียวกันเนาะ หรือฟังก์ชันอะไรอีก เช่นใช้ f(x) ตัวเดิมแล้วกันเนาะ f(x) เท่ากับ arctan 3x อ่ะ แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเราไม่มีการนิยามผ่านพหุนามเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันพวกนี้ก็จะเป็นตัว base หรือตัวพื้นฐานนะครับ ที่จะเป็นฟังก์ชันอดิศัยของเรานั่นเองเนาะ แล้วในที่นี้เนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้าง เราจะเรียนเกี่ยวกับการหาอนุพันธ์นะครับ ปริพันธ์ หรือก็คือ diff และ integrate ของฟังก์ชันอดิศัยนั่นแหละเนาะ โดยที่เราจะเรียนหลักๆกันเนี่ย 3 ตัวนะครับ ก็คือฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ ฟังก์ชัน เลขชี้กำลังหรือฟังก์ชัน exponential นั่นแหละ เนาะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นฟังก์ชัน hyperbolic นะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยเนาะเราเริ่มต้นจากการที่ เรียนฟังก์ชัน logarithm ธรรมชาตินะครับหรือว่า natural logarithmic function เนาะ ในสมัยตอนม.ปลายเนี่ยถ้าเรานึกย้อนไปนะครับตอนประมาณม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเวลาเราเรียนเรื่องฟังก์ชัน log เนี่ยเราต้องเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาก่อน ถูกไหมเรียนเลขยกกำลังมาก่อนและคราวนี้เนี่ย เราก็มาเรียน logarithm ใช่ไหมโดยที่มองว่า logarithm เนี่ยเป็น inverse function ของ เลขชี้กำลัง ใช่ไหมอ่ะและคราวนี้เนี่ยใน บางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการ เรียนลึกเข้าไปอีกนิดนึงก็คือเรียนตัว e นะครับซึ่งนิยามแบบนี้ เป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ1บวก1ส่วน n ยกกำลัง n เนาะซึ่งมันจะมีค่าประมาณ 2.71828 นี่แหละเนาะมีค่าประมาณนะครับ สิ่งที่เราจะต้องจำก็คือตัว e ตัวนี้เนี่ยเป็นจำนวนอตรรกยะ นะครับ อตรรกยะนะโอเคพอเราเรียนตัว e แล้วเนี่ย เราก็บอกว่าจากที่เราเคยเรียน log x ฐาน a เนี่ยนะครับเราก็จะมาเรียนเป็น log x ฐาน e แทน เนาะก็คือให้ตัวฐานเนี่ยจากเคยที่เป็นตัว a กลายเป็นตัว e นะครับแล้วก็แทนด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้ ln x นะครับซึ่งเราก็อาจจะอ่านติดปากกันนะว่าเป็นลอนลอนนะครับ แต่ว่าตามหลักการแล้วที่ถูกต้องเนี่ย มันก็อ่านว่า log เหมือนกันเนาะเพราะมันก็คือตัวนี้แหละ ถูกไหม แล้วก็ใน หลังมิดเทอมเนี่ยนะครับเราก็จะ มีการตกลงกันนิดนึงเนาะในคลิปที่ครูสอนเนี่ยเราจะตกลงกันว่า ถ้าครูพูดคำว่า log x เราจะหมายถึง ตัวนี้ นะครับตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดครูอยากจะ กำหนดลงไปให้ชัดเจนว่าเป็น log ฐาน2 log ฐาน5หรือแม้กระทั่ง log ฐาน10เนี่ยครูก็จะพูดว่าเป็น log ฐาน10ของ x แบบนี้นะครับ เราตกลงกันแบบนี้นะ โอเค อันนี้คือการเรียนในระดับมัธยมปลายนะครับแต่ตอนที่เราเรียนมหาลัยเนี่ยเราจะต้องมีการเรียบเรียงเนื้อหาความรู้ใหม่ นะครับโดยการที่เราจะต้องเริ่มเรียนจากตัวนี่ก่อนนะครับเราจะเรียนตัว log x ตัวนี้ก่อน นะครับแล้วเราก็ มาเรียนตัวนี้ แล้วก็ มาเรียน ตัวนี้ต่อนะครับ คือในการเรียนมหาลัยเนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนเนื้อหาที่ไม่เหมือนกับตอนม.ปลายนะครับ เพราะว่าตอนม.ปลายเนี่ยเราศึกษาเป็นคุณสมบัติต่างๆเฉยๆเนาะ โดยที่เราไม่ได้เจาะลึกเข้าไปในนิยามของมัน นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ แท้ที่จริงแล้วเนี่ย การเรียนแคลคูลัสเนี่ย ในเรื่องลอการิทึมเนี่ยเราเริ่มต้นจากนิยามนี้เลย นะครับ ก็คือนิยามของลอการิทึม ธรรมชาติ นะครับ บนโดเมนของ ช่วงเปิด 0 ถึง infinity นะครับ เรานิยาม log x ให้เป็นตัวนี้เลย integrate ตั้งแต่ 1 ถึง x นะครับ ของ 1 ส่วน t dt นั่นเองเนาะ ถ้าเราย้อนกลับไปตอนสมัยม.ปลายนะครับ หรืออาจจะตอน midterm นี่แหละ การ integrate เนี่ยเราก็จะสามารถมองได้ว่ามันคือ พื้นที่ ใต้กราฟ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย log x เนี่ยนะครับ เราก็จะมองได้ว่าเป็นพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันตัวนี้ ของฟังก์ชันตัวนี้นะ ตั้งแต่ 1 จนถึง x นะครับ ย้ำนะครับว่า log x คือพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชันนี้นะ ไม่ใช่กราฟนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาดูกราฟของ log x กันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ข้อสังเกตที่เราต้องรู้คือ อันแรกเลยคือโดเมนของ log เนี่ยคือเปิด 0 ถึง infinity นะครับ จุดสังเกตก็คืออย่างแรกคือเรานิยาม ตามตัวนี้เลย ถูกไหม แล้วการที่เรานิยามตามอย่างนี้แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเรามาดูตัว ฟังก์ชันที่เราใช้ integrate เนี่ย 1 ส่วน t เนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าตัว t เนี่ย ตัว t ข้างล่างเนี่ย มันจะ ต้องไม่เป็น 0 ถูกไหม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลย โดเมนของมันเนี่ยก็เลยเป็นแบบนี้ ก็คือได้ตั้งแต่ ช่วงเปิด 0 นะครับ ไปจนถึง infinity เลย ถูกไหม ต่อมานะครับ log 1 เป็น 0 ชัดเจนไหม ค่อนข้างชัดเจนนะ เพราะว่า log 1 เนี่ย log 1 เนี่ย มันคือ integrate ตั้งแต่ 1 จนถึง 1 ของ 1 ส่วน t dt ถูกไหม และนี่ไง integrate ตั้งแต่ 1 จนถึง 1 เนี่ย ยังไงก็ได้ 0 ถูกไหมเอ่ย นะครับลองทบทวนดู เนาะ ต่อมา ถ้า x มากกว่า 1 และ log x จะมากกว่า 0 นะ ถ้าดูตามกราฟเนี่ยก็จะสังเกตว่าถ้า x มากกว่า 1 เนี่ยแสดงว่า x เนี่ยมันจะต้องอยู่ทางฝั่งขวาของเลข 1 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันต้องเป็นบวกเสมอ ถูกไหมถูกไหม นะครับ ในขณะที่ถ้า x เนี่ยมันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 เนี่ย แสดงว่าอันที่จริงแล้วว่า x มันต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมสมมติ x อยู่ตรงนี้ นะครับ และเวลาเราพิจารณาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกปะแต่ว่ามันสวนทางกัน ใช่ไหม หรือถ้ามองจากฟังก์ชันข้างบนเนี่ย ก็จะมองเป็น log x จะต้องเท่ากับ อะไรเอ่ย ปกติมันอินทิเกรตตั้งแต่ 1 จนถึง x ถูกไหม แต่ว่า x มันดันมีค่าน้อยกว่า 1 เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมองอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นติดลบ ของอินทิเกรตตั้งแต่ x จนถึง 1 ของ 1 ส่วน t dt นั่นเอง นะครับ ตัวนี้อินทิเกรตจากตัวน้อยไปตัวมากแล้วก็ พิจารณาตรง 1 ส่วน t เนาะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงก้อนๆตัวเนี้ยเป็นบวกเสมอ นะครับ พอติดลบไปก็กลายเป็น log x น้อยกว่า 0 นั่นเอง ต่อมา โดยทฤษฎีบทหลักมูลที่ 1 ของแคลคูลัสเนี่ย จะได้ว่า ถ้าเราเอา log x มา diff เนี่ย จะต้องได้ 1 ส่วน x นะครับ อันนี้ อยากจะให้ทุกคนไปทบทวนนะครับว่าทฤษฎีบทหลักมูลที่ 1 ของแคลคูลัสเนี่ย ถ้าเมื่อลองดูกับฟังก์ชัน log x เนี่ย เป็นยังไง นะครับผมไปลองดูนะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากลอง ครูผมไม่อยากลองเลยจำจ้ะ จำ ไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นสูตรสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราเอา log x มา diff จะต้องได้ 1 ส่วน x นะครับ แล้วก็เมื่อเรา diff log x ได้ 1 ส่วน x แล้วเนี่ย แล้วโดเมนของเราเนี่ยอยู่บนช่วงเปิด0ถึง infinity เนาะ ก็คือหมายความว่า ตัว diff ตัวนี้เนี่ยก็จะมากกว่า 0 ถูกไหม เพราะว่า x เราเป็นช่วง เปิด0ถึง infinity เนาะ ก็จะได้ว่า diff มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ diff แล้วมากกว่า 0 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถูกไหม ตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มคืออะไรนะจำได้หรือเปล่าแอบเขียนให้นิดนึงเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ ฟังก์ชันเพิ่มก็คือ หมายความว่าถ้า x น้อยกว่า y แล้วเนี่ยจะต้องได้ว่า log x ก็จะน้อยกว่า log y นะครับ ถ้ามองจากกราฟก็จะเห็นชัดเจนเนาะก็คือ ก็เนี่ย ถ้า x มันน้อยกว่า y แปลว่าอะไร แปลว่าสมมติว่า x อยู่ตรงนี้ แสดงว่า y ก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ 1 จนถึง x ก็จะต้องน้อยกว่าพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ 1 จนถึง y แน่นอน ถูกไหมเพราะฉะนั้นชัดเจนเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับผมที่จะให้ดูกันเนาะในทฤษฎีบทที่ 1.2 เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆ จะเรียกว่าคล้ายไหมความจริงก็ไม่คล้ายหรอกความจริงก็คือเหมือนเลยกับตอนม.ปลายที่เราเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของฟังก์ชันล็อกการิทึมถูกไหมเนี่ย log ของ x คูณ y เท่ากับ log x บวก log y นะครับ log ของตัวหารกันก็คือเอามาลบกันถูกไหมถ้าเป็น log ของเลขยกกำลังก็เอาเลขยกกำลังมาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อ 4 ข้อ 5 นะครับ ที่เราอาจจะหลงลืมกันไปบ้างนั่นเองเนาะก็แอบโน้ตไว้นะครับว่าถ้า x เนี่ยไปถึง infinity เนี่ยนะครับ log x ก็จะเป็น infinity ด้วยเนาะหรือถ้าเกิดพิจารณาตัว x ที่เข้าใกล้0ทางบวกเนี่ยนะครับหรือก็คือ0ทางขวา ก็จะได้ว่า log x ก็จะวิ่งเข้าไปสู่ลบ infinity นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องบอกนิดนึงก็คือคุณสมบัติในทฤษฎีบท 1.2 เนี่ยตอนม.ปลายเราเรียนมาอีกแบบหนึ่งถูกไหมก็คือเรียนจากการที่มันเป็น inverse function ของเลขยกกำลังนะครับ เราก็เลยได้สูตรแบบนี้มา แต่คราวนี้เนี่ยตอนที่เราเรียนมหาลัยเนี่ยครูบอกว่า log x ของครูเนี่ยนิยามไม่เหมือนกับตอนม.ปลายเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นนะของพวกนี้เราต้องค่อยๆคิดว่าเฮ้ยครูแล้วของพวกนี้มันใช้ได้ปะวะมันใช้ได้จริงใช่ไหมเพราะว่าครูนิยามไม่เหมือนของผมเลยตอนม.ปลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูอันนี้เนาะอันที่1กับอันที่2นะครับ ให้พอเด็กๆพอเชื่อว่าแบบเฮ้ยมันใช้ได้จริงๆนะเดี๋ยวครูขอมาทดข้างล่างนิดนึงนะครับ โอเคสมมุติว่าเราดูอันนี้ log xy นะครับ log xy เนี่ยถ้าตามสูตรแล้วคืออะไรเอ่ย มันคือ integrate ตั้งแต่ 1 จนถึง xy เนาะของ 1 ส่วน t dt ใช่ไหมครับอันนี้ดูสูตรนะ โอเค แล้วตอนที่เราเรียนเรื่องการ integrate เนี่ย เราก็จะรู้ว่า การที่เราจะ integrate ไปถึง 1 ขอโทษครับ จาก 1 ไปถึง xy เนี่ย เราสามารถแบ่งได้ ถูกไหม แบ่งว่า integrate ตั้งแต่ 1 จนถึง x แล้วก็บวกกับ integrate ตั้งแต่ x จนถึง xy ถูกไหม ทำได้เนาะ เขียนก่อน เขียนก่อน นะครับ ถ้าเราดูอันสีเขียวๆ อันนี้อันแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าอันสีเขียวๆ เนี่ย มันคืออะไรเลย มันคือ log x เลย ถูกปะเนี่ย มันคือ log x เลย ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากทำตามสูตรอันนั้นน่ะ เราก็ต้องทำให้ได้ว่า ไอ้ตัวสีเหลืองๆ เนี่ย จะต้องเป็นอะไรเอ่ย จะต้องมีค่าเท่ากับ log y ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวสีเขียวๆ เนี่ย ครูก็จะผ่านเลยเนาะ ผ่านเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวสีเหลืองๆ เนี่ยที่ครูต้องทำ เพราะฉะนั้นครูจะแอบมาทดตัวสีเหลืองๆ นะครับ integrate x จนถึง xy ของ 1 ส่วน t dt เนี่ย คิดยังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ย ครูจะทำแบบนี้ ครูจะบอกว่าครูจะใช้วิธีการแทนค่าตัวแปรก่อน ก็คือสมมติว่าครูให้ u เนี่ย เท่ากับ t ส่วน x นะครับ อันนี้ต้องจำนิดนึงนะ ว่าตอนเนี้ยตัวแปรของเราอะ ตัวแปรของเรามันคือ t ถูกไหม แล้ว x ของเราอะมันคือตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราหาอนุพันธ์ของมันจะต้องเป็น du เท่ากับดึงค่าคงที่ไว้ข้างหน้า ถูกไหมเอ่ย แล้วก็ dt ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้องได้ว่า dt เท่ากับ x คูณ du ถูกไหม อันนี้อันที่ 1 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะแปลงร่างกลายเป็น integrate ของ 1 ส่วน t 1 ส่วน t เนี่ยคืออันไหนเอ่ย คือ u เท่ากับ t ส่วน x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายข้างปุ๊บ จะได้ว่า t เท่ากับ x คูณ u เนาะ โอเค เป็น x คูณ u เนาะ ครูเอา x ไว้ข้างหน้า เพราะว่าตอนนี้เรามอง x เป็นตัวเลข ถูกไหมครับ แล้วก็อันก่อนที่เคยเป็น dt ก็จะกลายเป็น x du นะ ตอนนี้ก็จะแอบเห็นนิดนึงแล้วว่า x กับตรงนี้มันจะตัดกัน ใช่ไหมครับ ตอนนี้เหลืออะไรเอ่ย เหลือตรงลิมิตของการอินทิเกรตตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแอบทด ปึ๊บแอบทดข้างล่างเนาะว่า เมื่อก่อนเราต้องอินทิเกรตตั้งแต่ x จนถึง xy ถูกไหมก็คือ t ตั้งแต่ x จนถึง xy เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนเป็นตัวแปร u ปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนลิมิตการอินทิเกรตด้วย ถูกไหมตอนสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ t เท่ากับ x เนี่ย แล้วพอสมัยนี้ปุ๊บพอเราเปลี่ยน u เราต้องเป็นเท่าไหร่ ถ้า t เป็น x u ต้องเป็น 1 ถูกไหม แล้วถ้า t เป็น xy u จะเป็น เท่าไหร่เอ่ย ฟึบ u ก็จะเท่ากับ y ถูกไหมลองแทนค่าดูก็รู้เลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงข้างบนเนี่ย ลิมิตการอินทิเกรตก็จะกลายเป็น 1 ไปจนถึง y ถูกไหมเขียนให้ดีๆก็จะเป็นอินทิเกรตตั้งแต่ 1 จนถึง y ของ 1 ส่วน u du ถูกไหม นี่ไง ได้แล้วถูกไหม แสดงว่าสีเหลืองๆเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้เลยถูกไหมซึ่งอันนี้ก็ตรงตามเลยครับก็คือเป็น log y ถูกไหมตรงตามนิยามเลยลองเปิดนิยามดู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามสูตรเนี่ย เราก็จะได้เลยว่า log xy นะครับเท่ากับ log x บวก log y แบบง่ายๆ เนาะอันนี้ไม่ยาก นะครับ แล้วพอได้คูณปุ๊บเราก็จะได้การหารขึ้นมาทันทีนะถ้าเราดูอันนี้ เราดูใช้ปากกาสีอะไรดีสีอะไรดี เลือกสีปากกาแป๊บ สีนี้ละกัน เราดู log x ก่อน log x เนี่ยถ้าเราเขียนดีๆเนี่ยมันคือ log ของ x ส่วน y แล้วก็คูณด้วย y ถูกไหม ถูกไหมถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันคือ 2 ก้อนคูณกันเนาะพอเราใช้สูตรข้อเมื่อกี้นี้เราก็จะได้ว่ามันคือ log ของ x ส่วน y บวกกับ log y ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาอันนี้ ลองย้ายข้างดูซิมันก็จะได้ว่า เป็น log ของ x ส่วน y เท่ากับ log x ลบ log y นะครับ ตรงตามสูตรเลย นะครับ โอเค ลองดูนะ ครับ ส่วนข้อ 3 เนี่ย ลองทำดูก็ได้นะครับ อยากจะให้นิสิตลอง คิดเองก่อน นะครับ ว่าจะทำได้ไหม เพราะว่า คณิตศาสตร์เนี่ยมันต้องลองทำดูนะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าครูอาจจะแอบหยิบไปออกข้อสอบก็ได้ นะครับ ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ เนาะโอเค เพราะนั้นอันนี้ก็คือทำข้อ 1 กับข้อ 2 ให้ดูแล้วนะครับ ให้นิสิตลองไปทำข้อ 3 ดู เนาะ แล้วก็ต่อมาคือทฤษฎีบท ด้านล่างนี่นะครับ คือ diff ของ log absolute x เนี่ยได้ 1 ส่วน x นะครับ คืออย่างหน้าเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่า โดยทฤษฎีบทหลักมูลเราได้ว่าถ้าเราเอา log x มา diff เนี่ยมันจะได้ 1 ส่วน x ถูกไหม ถูกไหมครับ อันนี้คือเรามอง x เป็นตัวแปรอยู่เนาะ โอเคลองตั้งสติดีๆนะว่าเคสไหนเรามอง x เป็นตัวแปรเคสไหนเรามอง x เป็น ตัวเลขนะครับ ลองดู เนาะแต่คราวนี้เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ x และเป็น absolute x สูตรในข้อนี้ก็จะบอกว่า ถ้าเรา diff log absolute x เนี่ยก็ได้ 1 ส่วน x เหมือนกัน นะครับ ง่ายๆ ไม่ยาก นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนิดนึงก็ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้ที่ไม่เยอะ นะลองเปลี่ยนสีปากกา ชึบตรงนี้ คือเวลามันเป็น absolute x เนี่ย เราก็จะต้องดู อะไรเอ่ย เราก็ต้องดู 2 เคส ถูกไหม ก็คือเคสที่ x เป็นบวกกับ x ติดลบ ถูกไหมครับ เพราะนั้น เราแบ่งเคสก่อน ถ้าเคสที่ x เป็นบวกเนี่ย ก็คือ x มากกว่าเท่ากับ 0จะมากกว่า 0 หรือเท่ากับ 0 ก็เหมือนกัน ถูกไหม เท่ากับ 0 ไม่ได้เนาะ เพราะว่า โดเมนของเราเป็นช่วงเปิด0ถึง infinity เนาะครูลืมไปนะครับ เคสที่ x ของเรามากกว่า 0 เนี่ย เราก็จะต้องดู ว่า ถ้าเราเอา log ของ absolute x เนี่ย มา diff จะได้เท่าไหร่ นะครับ ตอนที่ x มากกว่า 0 เนี่ย absolute x กับ x มันมีค่าเท่ากัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้ 1 ส่วน x เหมือนเดิม ถูกไหมแอบโน้ตไว้นิดนึงเผื่อใครลืม นะว่า absolute x เนี่ยมีค่าเท่ากับ x หรือไม่ก็ลบ x นะครับ ก็คือ x มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็ x น้อยกว่า0เนาะโอเค แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือในเคสที่ x ของเราเนี่ยติดลบนะครับแต่มันอยู่ใน absolute เนาะเพราะฉะนั้นสุดท้ายออกมามันก็จะเป็นบวกอยู่ดีนะเราก็มาดูตัวอนุพันธ์ของมันก็คือตอนที่เอามา diff นะครับ มันก็จะได้เป็น log ของลบ x ถูกไหม log ของลบ x นะครับ พอเราหาอนุพันธ์เนี่ยทำยังไงดี ตัวนี้ก็มันก็จะกลายเป็น 1 ส่วนลบ x ใช่ไหมโอเค แล้วก็โดยกฎลูกโซ่เนี่ยเราก็จะต้องคูณด้วยการ diff ของลบ x อีกครั้งหนึ่ง หรือที่ม.ปลายแล้วชอบติดปากคำว่า diff ไส้นั่นแหละนะครับก็คือ diff ลบ x ได้เป็นลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น 1 ส่วน x นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า x เนี่ยจะมากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 เนี่ย ได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้อันนี้ออกมาเนาะ แล้วก็เมื่อเรา diff ตัวนี้ได้ 1 ส่วน x เนาะ เราก็จะได้สูตรข้อที่ 2 มาด้วยก็คือ เมื่อเรา integrate 1 ส่วน x ก็จะต้องได้ log ของ absolute x บวก c นะครับเพราะฉะนั้นสูตรในข้อที่2เนี่ย หรือทฤษฎีบทในข้อที่2เนี่ย ก็จะเติมเต็มเนื้อหาของเราเนาะ ตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่เราเรียนตอน midterm เนี่ย เราจะมีการ integrate 1 ส่วน x กำลัง 2 ถูกไหม หรือ integrate 1 ส่วน x กำลัง 3 1 ส่วน x กำลัง 1 ส่วน 2 ถูกไหม แต่เราไม่มี integrate 1 ส่วน x เลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของฟังก์ชัน log เนี่ย ก็จะเติมเต็มส่วนนี้เข้าไปนั่นเองนะครับ